มาถึงบอทตัวต่อไปนะครับ ชื่อว่า Non-Trend นะครับ หรือก็คือตัว mean reversal นั่นแหละนะครับ ผมก็พัฒนามาจากบอท เอ็ม อาร์ ทุกตัวนั่นแหละนะแต่ว่ามาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็มาพัฒนาให้มันดีขึ้นเนาะทีเนี้ยเจ้าตัว setting ต่างๆเนี่ยผมก็ capture มาให้ดูนะครับ แล้วก็จะได้มาอธิบายแยกตัวไปดังเนี้ยนะครับ มันก็จะแบ่งส่วนการส่วนการตั้งค่านะครับ เป็นส่วนๆแบบนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของ general setting หรือว่าการตั้งค่าทั่วไป ส่วนที่ สอง ก็คือส่วนของ Non-Trend setting นะครับ ก็คือการตั้งค่านะครับ ของอการเทรดแบบ mean reversal นั่นแหละนะครับเนาะ ส่วนที่ สาม ก็คือส่วนของ pending setting นะครับไอ้เจ้า pending setting เนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่ผมอธิบายไว้ใน อี เอ ตัวเมื่อกี้นะครับหรือ อี เอ ที่ชื่อว่า trend นั่นแหละนะครับมาดูทีละส่วนกันนะครับไปดูส่วนแรกกันก่อนนะครับ ส่วนแรกก็คือ general setting นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตัวแปรตัวแรกก็คือ magic number คือเลขประจำตัวของบอทนะครับ ผมก็แนะนำว่าตั้งค่าให้มันแตกต่างกัน ถ้าตัวเมื่อกี้ตั้งค่าเลข หนึ่ง ตัวต่อไปก็ตั้งค่าเลข สอง เลข สาม เลข สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามให้มันซ้ำกัน เพราะถ้ามันซ้ำกันมันจะยิงออเดอร์กันมั่ว เวลาบางตัวได้กำไร มันอาจจะอีกตัวนึงอาจจะมาปิดกำไร หรืออาจจะมาปิดขาดทุนเราก็ได้ วิธีแก้ง่ายที่สุดตั้ง magic number ให้แตกต่างกันเนาะ ตัวที่ สอง ครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือตัว point step นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างออเดอร์นะครับ หน่วยเป็น point แสดงว่าถ้าออเดอร์แรกเรายิงมาละนะครับ ราคาสินทรัพย์ขึ้นขึ้นขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วมันมีการ reverse กลับมาใช่ไหม ออเดอร์แรกกลับมา ออเดอร์แรกครับ ที่มันจะยิง sell อัดลงมาเนี่ยนะครับ มันก็จะยิงเลย แต่ทีนี้ถ้าราคามันขึ้นไปต่อครับ อีก หนึ่งร้อย point มันจะเปิดออเดอร์ที่ สอง ให้เราครับนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปอีก หนึ่งร้อย point เปิดออเดอร์ที่ สาม ขึ้นไปอีก หนึ่งร้อย point เปิดออเดอร์ที่ สี่ นะครับ แล้วทีนี้เราเปิดได้ทั้งหมดกี่ออเดอร์ เราก็มาปรับค่าได้ที่ตรงนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมปรับค่าที่ สี่ ออเดอร์นะครับ แสดงว่าราคาขึ้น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 ไปเนี่ย สี่ร้อย point นะครับ มันก็จะเปิดครบ สี่ ออเดอร์เลย ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวโหมดเนี่ยมันจะมีตัวแปรพิเศษนะครับ ก็คือตัวแปร take profit กับ stop loss นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะทำการตั้ง ที พี เอส แอล เนี่ยเราก็มาตั้งได้นะครับเนาะนี่เลยลักษณะหน่วยเป็น point นะครับ อย่างตัวนี้คือ เอส แอล ที่ ศูนย์ point นะครับ แล้วก็ ที พี ที่ สามร้อย point อันนี้ก็ไปปรับตาม risk reward ratio ของระบบที่เพื่อนๆไปทำการบ้านมาก็ได้นะครับ อยากรู้ว่าการบ้านหน้าตาเป็นยังไงไปถามเพื่อนๆในกลุ่มดูนะครับ หรือว่าลองไปพูดคุยกับเพื่อนๆดูว่า เอ๊ะ trading setup หน้าตาเป็นยังไง การบ้านเป็นยังไง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องตั้ง ที พี เอส แอล เท่าไหร่ ลองมาถามเพื่อนๆในกลุ่มดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาแชร์ให้เป็นคอร์สอะไรพวกนี้ละกันนะครับ Max order เนี่ยเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ คือจำนวน order นะครับว่าเราจะเปิดทั้งหมดกี่ order ในบอทตัวนี้อ่า ทีนี้ ตัวแปรถัดไปครับก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า start lot นะครับก็คือ lot เริ่มต้นนะครับที่อยากจะให้บอทมันยิงนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมให้หลอตเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดสองหลอตนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าโหมันเยอะเกินไปก็ปรับลดทอนลงมานะครับ ต่ำสุดในแต่ละโบรกที่เขาให้เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะเทรดไปเปิดสเปคดูก่อนว่าเขาให้หลอตต่ำสุดเท่าไหร่หลอตสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ลองไปเช็คดูก่อน แล้วก็ตัวแปรถัดไปครับก็คือตัวแปรตัวคูณนะครับ หรือว่า multiple นะฮะอ่า multiple กับ start lot เนี่ยมันจะคู่กันนะครับ เหมือน ea trend เลย ทีนี้ถ้าหลอตเริ่มต้นของเราคือ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหม ออเดอร์ถัดไปที่จะเปิดครับ มันก็จะ ศูนย์จุดสอง มาคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วมันก็จะปัดเศษสอง สองเอ่อเป็ดปัดปัดเศษนะครับ ให้มัน ได้แค่ตัวท้าย สอง ตัวนะครับ เห็นไหมออเดอร์ที่ สาม ก็คือเอาหลอตของออเดอร์ที่ สอง มาคูณ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมออเดอร์ที่ สี่ ก็เอาออเดอร์ที่ออเดอร์ก่อนหน้ามาคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ทีนี้คุณก็ลองปรับสัดส่วนดู ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเทรดแบบไม่ค่อยเสี่ยงนะ multiple ให้ปรับเป็นเลข หนึ่ง ก็พอ แต่ถ้าสามารถรับความเสี่ยงเพิ่มมาได้อีกนิดนึงก็อาจจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง จนถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ คุณก็ไปลองเลือกแล้วก็ลองไปปรับค่าดูเนาะ แล้วก็ตัวแปรสุดท้ายครับก็คือตัวแปร order comment ครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราสามารถที่จะตั้งคอมเมนต์ได้ว่า order เนี้ยมาจากบอทที่ชื่อว่า Non-Trend ถ้าเพื่อนๆรันคู่กับบอทอีกตัวหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีทั้ง trend และ Non-Trend เทรดผสมปนเปกัน เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆจะงงมากถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่คอมเมนต์ไว้ใช่ไหมครับผมก็เลยแนะนำว่าใส่คอมเมนต์ไว้ ถ้าเพื่อนๆรันบอทสองตัวในคู่เงินเดียวกัน หรือใน Product เดียวกัน ใส่คอมเมนต์ไว้ครับ เราจะรู้ว่าอ๋อออเดอร์นี้เป็นของ ea Trend ออเดอร์นี้เป็นของ Non Trend มันกำลังช่วยกันทำงานอยู่นะครับช่วยกันหาเงินให้เราเนาะแบบนี้ ทีนี้ส่วนถัดไปครับก็คือส่วนการตั้งค่าที่ สอง นะครับ คือ Non-Trend setting อ่า Non-Trend setting นะครับ ทีนี้ในการเทรดแบบ trend และ Non-Trend เนี่ยเราจะใช้ตัว Bollinger Band เป็น indicator ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ คุณไปดูในอินเทอร์เน็ตมาก็ได้นะครับ แต่ว่าทีเนี้ย เทคนิคการตั้งค่าของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมมีสอนอยู่ในในคลาสก็ดีอยู่ในคอร์สก็ดี หรือว่าลองมาดูในวิดีโอที่ผมเคยให้ให้ไว้อะคุณจะรู้ว่าในแต่ละคู่เงินเนี่ยมันจะมีเทคนิคการตั้งค่า Bollinger Band ในแต่ละ time frame ที่มันไม่เหมือนกันนะ ตั้งค่ายังไงลองไปดูใน stat ที่ผมแชร์ในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ แต่ว่าค่ามาตรฐานผมให้ไว้ก็คือ ยี่สิบ นะครับ ก็ สามารถที่จะปรับค่า Bollinger Band ได้ก็คือ Bollinger Band Period ปรับตรงนี้นะครับกับ Bollinger Band นะครับ Standard Deviation เนี่ยก็มาปรับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ลองไปถามเพื่อนๆในกลุ่มดูก่อนก็ได้ว่าเอ๊ะช่วงนี้ตั้งค่ายังไงดีนะครับ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมาบอกให้ แล้วก็จะมีตัว อาร์ เอส ไอ อะครับ คือ Mean Reversal ปกติเราใช้ Bollinger Band กับ อาร์ เอส ไอ คู่กันใช่ไหมเราก็จะมีตัว อาร์ เอส ไอ ตั้งค่ามาให้ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น indicator รุ่นเก่าแล้วนะครับ เท่านั้นถ้าคุณจะมาใช้กับ Product ที่มันเป็นสินทรัพย์ปัจจุบันเนี่ย คุณจะต้องไป tuning ก่อนว่า เอ๊ะ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ มันยังคงโอเคอยู่จริงๆ ใช่ไหม หรือถ้ามันไม่โอเคแล้วช่วงนี้ควรใช้ค่าไหน ลองไป research ทำการบ้านเพิ่มเติมดูแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่า สิบสี่ สิบสี่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับช่วงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือเมนูในส่วนนี้นะครับผมไปลบมันเฉยเลยเว้ยนะฮะอ่าส่วนนี้ส่วนนี้อ่าก่อนที่จะจบส่วนที่สองนะครับ เราจะมาเจอกับตัวตัวตั้งค่านี้ก่อนนะครับ มันชื่อว่า close mode นะครับ close mode close mode คืออะไร มันคือวิธีการในการเคลียร์ position ทั้งหมด หรือคือวิธีการในการปิดออเดอร์ทั้งหมด ไม่ว่ารอบนั้นเราเปิดมาครบละสี่ออเดอร์ ไม่ว่ามันจะกำไรหรือมันจะขาดทุนนะครับ ทีเนี้ยถ้าตัวราคาปัจจุบันมันมาชนกับเส้น moving average ที่เราตั้งค่าไว้ตามเส้นนี้ อันนี้เราใช้ เอ็ม เอ เราเราไปยืม moving average มาจาก บี บี ยี่สิบ นะครับเราก็จะใช้ ยี่สิบ ใช่ไหม ก็คือถ้าราคามันไปชน M band นะครับ moving average นะครับ ค่า ยี่สิบ มันก็จะปิดทุกๆ order ทันที นี่คือหลักการของมันนะครับ แต่ทีเนี้ยผมมี close mode ตรงนี้ให้ ถ้าเพื่อนๆ คลิกเข้าไปดูเพื่อนๆ จะเห็นว่าถ้าเราไม่อยากจะปิดตรงที่เส้น moving average เราอยากจะให้มันเคลียร์ตอนที่มันไปชนตัว Bollinger Band อีกด้านหนึ่งได้ไหมคำตอบคือมันตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าไม่เอาดีกว่า ฉันอยากจะตั้งให้มันมาชน ที พี เอส แอล ตรงเนี้ยได้ไหมเออ ฉันตั้ง ที พี เอส แอล มาแล้วว่าฉันทำระบบมานะครับ คุณก็มาเลือกตรง close mode ตรงเนี้ยให้มันเป็น ที พี เอส แอล ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกได้ว่าคุณจะปิดตรงไหนของ Bollinger Band หรือคุณอยากจะปิดตาม ที พี เอส แอล ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปปรับค่าแล้วก็ตั้งค่าเล่นดูนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นส่วนของ pending setting นะครับ อันนี้เหมือนที่ผมอธิบายไปแล้วใน ea ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็ความพิเศษของ ea series เนี่ยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะตั้ง order pending ได้ คุณลองนึกภาพดูสิว่าช่วงนี้ราคาทองคำมันมีการปรับตัวขึ้นขึ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องใช่ไหมอยู่ๆเราจะไปดัก sell ลงมาเลยอ่ะมันน่ากลัวมากเลยถูกต้องไหมฮะ จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้สัญญาณจากบอทอ่ะมันยิงมาแล้วนะครับ ราคามันก็ขึ้นมาละ บอทมันก็สัญญาณมามาละนะครับยิงมาละ ถ้าเรา sell ตรงนี้เราคิดว่าเราเสี่ยงงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เราใช้ลักษณะการเทรดแบบ sniper ครับ คือพอราคาถึงจุดสัญญาณมาแล้วใช่ไหม เราตั้ง pending order นะครับ sell limit ให้มันห่างจาก order ให้มันห่างจากราคาปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปอีก ร้อย point อ่าร้อย point น่าจะดี เราเพราะเราเพราะว่าเราดูแล้วว่ามันจะเป็นจุดที่มันน่าจะมีโอกาสขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็ reverse กลับมาใช่ไหมครับ เพราะว่าพฤติกรรมของ Product ช่วงนี้มันทำตัวแบบนี้เราก็ต้องปรับให้มาสอดคล้องกับพฤติกรรมของตลาดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้ง pending order ไว้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมี ระยะเวลาชั่วโมงในการหมดอายุนะครับถ้าภายใน สี่ ชั่วโมง ราคาไม่มาชนเส้นนี้นะครับออเดอร์นี้ก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ แต่ถ้ามันมาชนเส้นนี้ปุ๊บ มันก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบครับ รออีก หนึ่งร้อย point ก็ยิงอีกหนึ่งออเดอร์ อีก หนึ่งร้อย point ก็ยิงอีกหนึ่งออเดอร์ จนมันครบ สี่ ออเดอร์นะครับ นี่คือการตั้งค่าการตั้งค่าของบอทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดนะครับว่า ตอนที่เราเอาไป test ตอนที่เราเอาไป run จริง หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราผมว่าเราตั้งค่าเป็นละ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันดีกว่านะครับ ว่าหน้างานลักษณะเป็นยังไงนะครับ